คุณตาชัยปิยเขตวัย 94 ปี ยิ้มด้วยความสุขใจเมื่อรู้ว่าลูกๆหลานๆที่เดินทางไปทำงานต่างจังหวัด จะกลับมาอยู่อย่างพร้อมหน้าพร้อมตา ในวันทำบุญเดือน10หลัง หรือบุญเดือน10ครั้งที่2คุณตาเล่าว่าบรรดาลูกหลานที่ไปทำงานต่างถิ่น จะกลับมารวมกันที่บ้านเกิด ในตำบลวัดขนุนอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลาพร้อมกับของฝากหรือของไหว้ที่มีติดไม้ติดมือมาฝากพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ รวมทั้งร่วมทำบุญในวันสำคัญนี้
ดีใจไหมครับที่ลูกหลานได้กลับมา
ดีใจไง
อ๋อ
คือว่าพ่อกับแม่นั่นถูกคุณกินเล่นนะ เวลาเราออกจากท้องมาแล้ว แม่เราเอาน้ำมามันคือว่านะอาบน้ำมาอ้วนขี้อ้วนนะป้อนข้าวไว้อ้วนขี้อ้วนนะนั่นเลยคุณนี่เรา คุณของแม่ของพ่อ
ครับ
พระบิดาพระมารดาล่ะ
ครับ
<laughs> สองคนนี้เนี่ย
ทีนี้ ทีนี้พอลูกหลานได้กลับมาเยี่ยมตอนเดือน10ก็ดีใจ
ให้ดีใจมากินอ้อกันนี้มา
ครับ อ๋อ
ไปรับแต่วันแรกก็มากินอ้อกันนี้
อ๋อ
ลูกๆล้านวันนี้
อ๋อ
อันนี้นี่มาคนหนึ่งแล้วคนนี้
อ๋อไปจากคอน
ยัง พัทลุง
อืม
สัง
ครับ
ในขณะที่บรรดาผู้หญิงต่างก็ช่วยกันทำขนมเจาะหู หรือขนมดีซัมรวมทั้งขนมต้ม เพื่อเป็นของฝากหรือของไหว้ที่เด็กๆจะนำไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้สูงอายุ รวมทั้งนำไปเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญที่วัดด้วย ส่วนที่บ้านป้าเคลื่อมรัตนาคมก็ได้มีการช่วยกันอย่างขมักเขม้นเพื่อเร่งทำขนมต้มส่งขายตลาดในตัวเมืองสงขลาซึ่งมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าสั่งให้ทำขนมต้มเพื่อขายในวันทำบุญเดือน10หนที่2นี้มากกว่า 3,000 ลูก ซึ่งป้าเคลื่อมเล่าว่ามีอาชีพทำขนมต้มขายมานานกว่า 10 ปีแล้ว โดยขนมเหล่านี้จะส่งขายแก่แม่ค้าในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่และอำเภอเมืองสงขลาในราคาลูกละ2.50 บาท ซึ่งในช่วงทำบุญเดือน10นี้จะมีคำสั่งซื้อจากพ่อค้าแม่ค้าเป็นจำนวนมากจนต้องระดมลูกๆและหลานมาช่วยกันห่อซึ่งปัจจุบันคนที่ห่อขนมต้มเป็นก็ค่อนข้างเหลือน้อย เพราะการทำขนมต้มนอกจากจะต้องมีรสชาติดีแล้วการห่อขนมก็ต้องใช้ความชำนาญเพราะหากไม่มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการห่อแล้วขนมที่ห่อมาจากใบพ้อก็จะไม่สวยหรือไม่ก็อาจจะแตกได้
ครับ
ป้าไม่รู้ลูกแต่เขาว่าเขาให้ทำก็ทำถึงก็
อืม
ทำเด็กลูกเนี่ยลูกอย่างเด็กๆเนี่ย
อ๋อครับผมอ๋อแล้วก็ทำไปขายใช่ไหมครับนักเรียน
ทำไปขายไหม ค่ะ จองเรียนค่ะเรียนเขาว่ายากค่ะว่ายาก
เออ
นี่คนน้อยไม่ได้คนน้อยไม่เป็นทำไม่ได้
ทำไม่ได้นะมันแตกนี่ไงครับ
ค่ะ มันแต่มันน้อยไม่ช่วยกัน
คิดว่า
ป้าอยากให้ลูกทำไม่ได้ลูกเราเขาทำไม่ได้คือเขาทำงาน
อืม อ่าครับไม่มีเวลา
อันนั้นไม่มีเวลา
ครับ
อันนั้นลูกยืนนานแบบนี้
อ๋อ
ให้ลูกยืนนานช่วยวันนี้
ครับอ๋อครับผม
<laughs> ตึกไปชวนยายป้ามันนานมา
อ๋อ
สำหรับบุญเดือน10นั้น ตามประเพณีของคนใต้จะมีกัน2ครั้ง ครั้งแรกคือการรับเปรตหรือวิญญาณของบรรพบุรุษที่ถูกปล่อยออกมาจากยมโลก ซึ่งจะตรงกับวันแรม1ค่ำเดือน10ส่วนครั้งที่2หรือบุญหลังจะตรงกับวันแรม15ค่ำเดือน10โดยในครั้งหลังนี้ตามความเชื่อนั้นจะเป็นการส่งวิญญาณของบรรพบุรุษกลับสู่ยมโลกนั่นเอง
แล้วก็ความหมายต่าง
เดือน10แรก ถ้าพูดแล้วเดือน10แรกนั้นเริ่มจาก พญายมเนี่ย องค์โน้นนะ นั่นนะ ปล่อยเปรตมา เมื่อปล่อยเปรตมาแล้วเดือน10แรม1ค่ำ นะแรม1ค่ำนะแรม1ค่ำเดือน10
ๆทีแรก
15ค่ำ
อ๋อ15ค่ำ
แรม15ค่ำที่จะถึงเนี้ย
อ๋อนั่นก็คือ10หลัง
เนี่ย เริ่มต้นแรม
ครับแรม1ค่ำ
เดือน10นั่น และการสิ้นสุดแรม15ค่ำ เดือน10
แม้ว่าการเวลาที่เปลี่ยนแปลงไปจะทำให้ความคิดความเชื่อของผู้คนเกี่ยวกับประเพณีบุญเดือน10อาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่สิ่งหนึ่งที่เป็นประโยชน์อย่างเห็นได้ชัดจากประเพณีบุญเดือน10ก็คือการที่ญาติพี่น้องได้มีโอกาสกลับบ้านอย่างพร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างน้อยปีละ1ครั้งซึ่งเป็นการสร้างความผูกพันระหว่างเครือญาติในสังคมไทยให้แน่นแฟ้นกลมเกลียวและสร้างความสุขให้แก่ผู้สูงอายุที่ได้เห็นลูกหลานกลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอย่างน้อยปีละ1ครั้ง เกชาโสภาวนัททีมข่าวโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดสงขลา รายงาน